เรื่องลับมาก
No censor.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องลับมากนะครับไม่รับเราไม่คุยกันค่ะ สำหรับเรื่องลับวันนี้เราจะดูเรื่องของความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปมแปดปีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับและในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของวาทกรรมอะไรต่างๆมากมายที่เราจะต้องคุยกัน คนที่จะคุยกับเราในวันนี้นั้นหลายคนรู้จักกันดีค่ะเราพบกับดรศึกสกลหรือแรมโบ้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แรมโบ้ตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ประชุมกัน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะอ่านคำวินิจฉัยของเขาในวันที่สามสิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วยังไม่ได้วินิจฉัยแต่มันเกิดอาการอันหนึ่งที่กล่าวบรรดาสลิ่ม รู้สึกสบายอกสบายใจเหมือนประหนึ่งว่า เขาคาดว่าพลเอกประยุทธ์จะได้ไปต่อมันมีกระแสมีสัญญาณหรือมันมีเนื้อความของกฎหมายตรงไหนอย่างไรที่ทำให้ดูเหมือนสลิ่มจะสบายใจ
คือในข้อเท็จจริงนะครับ อาจารย์ครับ ไม่ว่านักกฎหมายมหาชน นะครับ และก็คนที่อยู่ในคณะกรรมการในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พูดมาตลอดว่าบางคนก็บอกว่าอยู่ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ หกสิบ ตามรัฐธรรมนูญประกาศใช้
ค่ะ
บางคนก็ต้องตั้งแต่วันที่ได้รับโปรดเกล้าก็คือปีหกมิถุนายนหกสองนะครับ
หกสอง
จะว่าอยู่โดยโดย หกสิบ หรือ หกสิบสอง ก็แล้วแต่ แต่พวกเราก็มีความมั่นใจสูงสุดว่านะครับยังไงนายกต้องเดินต่อได้ สี่ ปีนะครับ แต่ว่าโดยโดยเนื้อหาตรงนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพว่านักวิชาการหรือกลุ่มคนที่ออกมาเนี่ยนะครับ เห็นด้วยกับแนวทางนี้เนี่ยเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยทำให้พวกกลุ่มกองเชียร์
ค่ะ
เอฟ ซี ลุงตู่หรือว่ากองเชียร์นายกหรือว่าฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น นี่คือประเด็นสำคัญและ ท่าทีการวางตัวหรือหน้าท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองเนี่ยก็ทำงานตามปกติ
ท่านนิ่งมากเลยนะ
นิ่งมากครับและทำงานปกตินะวันนี้ก็ลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องประชาชนน้ำท่วมที่จังหวัดระยองอีกนะครับ
ค่ะ ระยองใช่ไหม ค่ะ
ก็เพิ่งไปอยุธยาเพิ่งไปหลายจังหวัดมา ก็ทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีความวิตกกังวลอะไร มันเท่ากับเท่ากับเพิ่มเพิ่มกำลังใจและเพิ่มพลังให้กับพวกฝ่ายกองเชียร์ของท่านนายกครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันที่สามสิบถ้าออกมาว่าไม่ใช่ห้าเจ็ดแน่ๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็จะทำงานด้วยความใสมากขึ้นนะครับไม่มี
ใช่ครับ
ไม่มีความขุ่นความมัวอีกแล้วดูเหมือนสลิ่มจะมองว่าปีห้าเจ็ดน่าจะปิดประตูตายเพราะหลายคนไปเทียบบอกว่า ถ้าเอาย้อนกันไปก่อนที่จะประกาศเนี่ยมันต้องย้อนไปตั้งแต่จอมพลปที่อยู่มามากกว่าสิบห้าปีจอมพลถนอมหรือแม้แต่พลเอกเปรมที่อยู่แปดปีกว่า ถ้าเอาอย่างนั้นเนี่ยอะไรที่เซ็นหลังจากแปดปีหนึ่งวันนี่โมฆะหมดเลยนะในอดีต
ครับ
ก็เลยทำให้ห้าสิบเจ็ดดูเหมือนจะปิดประตูตายแต่มันจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่ก้าวล่วงศาลนะครับเพราะว่าศาลเขาจะว่ายังไงนายกรัฐมนตรีพูดจาชัดเจนค่ะจะเคารพการวินิจฉัยของศาลคราวนี้ก็มาดูต่อไปว่า ทำไมฝ่ายค้านยังเลิกยังเล่นไม่เลิกทั้งในแง่วาทกรรมทั้งในแง่การชุมนุมและสิ่งประโยคที่สำคัญก็คือ นายกรัฐมนตรีต้องรู้ตัวเองแล้วก็ไม่ต้องรอการวินิจฉัย จะต้องลาออกไปด้วยความรู้ตัวเอง ทำไมเขาต้องกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกในเมื่อ เขาเป็นคนยื่นให้วินิจฉัย แล้วทำไมเขาไม่รอการวินิจฉัยคะ
นี่นะครับ ป่าก็บอกว่าให้ยึดหลักกฎหมาย
อือฮึ
ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อ่าฮะ
เมื่อยื่นเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องรอฟังการวินิจฉัยตัวท่านนายกเองก็ยอมรับพร้อมรับ การวินิจฉัยไม่ว่าผลจะออกมาเป็นประการใดนะครับแต่ตัวฝ่ายค้านเองเนี่ยไม่โดยเฉพาะผู้นำฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะเป็นจากพรรคโทษนะฮะจากผู้นำฝ่ายค้านจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านก็ดีหลายๆคนในในกวนในสมุนทั้งหลายของ
ค่ะ
หัวหน้าคอกทางไกลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมเรียนว่าพวกนี้เป็นพวกปั่นกระแสเก่งพยายามที่จะ อาจารย์ด้วยความเคารพนะก่อนหน้านี้ยังไม่มีเรื่องแปดปีเขาก็ให้ยุบสภาให้ลาออกให้ยุบสภาให้ลาออก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ท่านเป็นนายกก็พูดมาตลอด
ตั้งแต่วันแรกเลย
ผมตั้งแต่วันแรกที่ท่านขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการหลังการเลือกตั้งเนี่ยนะครับผมเองต้องตอบโต้ทุกครั้งมันไม่มีไอ้หรอกไอ้ยุบสภามันจะยุบสภาอะไรเบื้องบริหารงานกำลังทำงานราบรื่นพี่น้องประชาชนก็กำลังได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิดนายกจะทิ้งปัญหาให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนได้อย่างไร
อ่า
ก็สู้กันมาตลอดดังนั้นไอ้กระแสปั่นพวกนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคของพวกเขาเพื่อที่จะพูดเอาใจฝ่ายหัวหน้าคอก
ค่ะ
<laughs> ขออนุญาตใช้ว่าหัวหน้าคอกที่อยู่ทางไกลทั้งนายใหญ่นายหญิงทั้งหลายนะครับดังนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้วิตกกังวลกับที่เขาเขาออกมาปั่นกระแส
อ่า
ไม่ใช่ปั่นกระแสแค่เฉพาะผู้นำนะเขาพยายามปั่นกระแสถึงขนาดที่จะให้คนลงมาถนนขับไล่ด้วยซ้ำไปแต่ปั่นไม่ขึ้นแต่ปั่นไม่ขึ้นอาจารย์
นั่นไงคือมีการชุมนุมอยู่ด้วยอ่ะ ทีนี้มันก็มีวาทกรรมอ่ะนะคะอันนี้ต้องให้แรมโบ้เป็นคนพูดแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าแปดปีที่พลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ย ประเทศชาติของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์ติดลบในประชาคมโลก
เขานี่เป็นคนอย่างนี้จริงๆนะผมจึงบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่เคยเอาความจริงมาพูด ที่เราเห็นชัดเจนที่เอาเอาว่าผมไม่อยากพูดในรายดีเทลรายละเอียดว่าท่านนายกทำอะไรมากมายมหาศาลทั้งเรื่องถนนหนทางเรื่องความเจริญเรื่องการพัฒนามากกว่าทุกยุครัฐบาลในอดีตด้วยซ้ำไปเพราะผมอยู่มาหลายนายกอยู่หลายรัฐบาลผมทราบดีเอาเรื่องแรกเห็นชัดๆเลยคือเรื่องความสงบอาจารย์
ค่ะ อืม
เอาว่ามันอาจจะมีม็อบบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่มีปัญหาใหญ่เหมือนอดีตตั้งแต่ยุคนายกของคุณทักษิณมาตลอดจนสมใจคุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์มันไล่มาคุณอภิสิทธิ์มันหนักมาตลอดแต่มาถึงนายกประยุทธ์เนี่ย ถือว่าจะมีก็มีน้อยมากและก็จุดไม่ติด
คือไม่มีการวางระเบิดใช่ไหม
และก็ไม่มีการวางระเบิดไม่มีชายชุดดำไม่มีชายชุด
ไม่มีการไปค้นเจออาวุธที่บ้านคน
มุ่นนะฮะ ไม่มีการวางระเบิดไม่มีเอ็มนู่นเอ็มนี่นะฮะมันไม่มีอาวุธสงครามอะไรก็ไม่มีผมว่าตรงนี้เนี่ยเรื่องความสงบเนี่ยมาก่อนอันดับหนึ่งเรื่องที่สองที่เห็นชัดเจนในเรื่องของ การ ปลอดเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะอันนี้ชัดเจน
การโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ในวิกฤตโควิดในวิกฤตสงครามยูเครนรัสเซียในวิกฤตที่ผลกระทบเนี่ยแต่นะครับนายกประยุทธ์จันทร์โอชายังสามารถประคับประคองประเทศไทยเดินไปได้
แล้วได้ลำดับดีๆในโลกเลยนะ
นะ ครับและขณะเดียวกันขณะนี้
ทั้งทางด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจ
ใช่อาจารย์นักท่องเที่ยวเข้ามา
ใช่
เริ่มทยอยเข้ามาเข้ามาเลยกลายเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่อันดับต้นๆของโลกในการ
อันดับสี่เลยค่ะ
ใช่ในการที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยือนเมืองไทย
ค่ะ
แค่นี้ก็เห็นชัดๆแล้วเขายังจะเอาอะไรมาพูดคือเขาปิดตาปิดตาพูดเพื่อจะเอาใจนายใหญ่เขาเจ้าของคอกอย่างที่ผมบอกแค่นั้นเอง
เป็นไปได้ไหมว่าตาไม่ได้บอดแต่ใจมันบอด <laughs> อ่ะทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหหลักฐานเนี่ยมันมัดพลเอกประยุทธ์แน่นมากเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ไปแน่ๆ
ใช่ถูกต้องอาจารย์
อะไรที่มันทำให้เขามั่นใจว่ามันมีหลักฐานมัดพลเอกประยุทธ์ที่ต้องให้หลุดเขามีคำพูดนี้ด้วยนะ ไม่เคารพกฎหมายระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ตกลงเนี่ยการที่แปดปีหรือไม่แปดปีนี่มันเป็นโทษถึงขนาดจะติดคุกติดตารางที่ทำให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ต้องหนีออกนอกประเทศเลยเชียวหรอคะ
นี่ผมจึงบอกโอ้โหไอ้สิ่งที่หมอชลน่านผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดเนี่ยมันยังไม่เท่ากับหัวหน้าคอกพูดนะอาจารย์จำได้ไหมว่าเตรียมบ้านเช่า ให้กับพลเอกประยุทธ์ไว้เลย
เขาบอกแล้วว่าให้ไปเช่าบ้านเขาอยู่
ให้บ้านเช่าบ้านเขาอยู่
แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเมืองไทย
แล้วเขาจะกลับเมืองไทยผมก็เลยสวนกลับไปบอกว่าบ้านเช่านะผมว่าไม่ต้องเก็บไว้ให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลุงตู่อยู่หรอกครับบ้านเช่าเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกสาวอยู่ลูกสาวเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ได้ไปอยู่กับคุณพ่อคุณอา
แหมอย่าเพิ่งไปว่าเขาตรงนั้นเขายังไม่ได้ทำอะไร
มากกว่า ผมก็เลยว่าสมผมบอกว่าทำไมจะต้องมาพูดพูดทำเพื่ออะไร
อืม
ในเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะท่านก็ยอมรับคำวินิจฉัยท่านไม่ได้ไปทุจริตไม่ได้โกงและไม่จำเป็นที่จะต้องหนีออกไปนอกประเทศ
มันไม่มีโทษติดคุก
ไม่มีโทษติดคุกอะไรเลยไม่มีคดีอะไรเลยที่จะต้องหนีออกไปอยู่นอกประเทศผมถึงบอกว่านั่นแหละ
มันเกินเลยเนาะ
มันเลยเกินเลยถึงบอกว่าเวลาพวกฝ่ายค้านพูดหรือว่าคุณคุณทักษิณพูดเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมฝนตกกรุงเทพตอนนี้น้ำท่วมนะ
ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมยังระบายได้แต่ไอ้น้ำลายนะน้ำลายที่พูดมากทุกวันเนี่ยพูดกันทั้งวันทั้งคืนวันนี้ออกมากันไม่ชุดเลยพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกกันมาเป็นขบวนเลยนะใส่ทั้งเช้าทั้งเย็นเด็กหน้าใหม่เด็กหน้าเก่าคนแก่คนเฒ่าใส่กันหมดเลยตอนนี้กลายเป็นยิ่งทำให้กรุงเทพน้ำลายท่วมหนักยิ่งขึ้นอาจารย์
อ่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
โอเค เอาเป็นว่าไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อมันไม่มีโทษติดคุกนะคะเพราะฉะนั้นการที่บอกให้เคารพกฎหมายไม่งั้นจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่คงเป็นคำพูดที่เกินเลยแล้วก็นายกรัฐมนตรีไม่ว่าศาลจะตัดสินอย่างไรท่านก็อยู่เมืองไทยได้ต่อค่ะท่านไม่จำเป็นจะต้องหนีไปอยู่ที่ไหนยังไงทั้งสิ้นอย่าไปพูดเกินเลยกับเนื้อความของกฎหมายเลยนะคะมันไม่มีโทษอาญาติดคุกเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องหนีไปไหนไม่ว่าจะได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่อนะคะ